ร้านมารุช็อปบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Anime Fighter Simulator map All Star map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้จะมาสรุปอัปเดต 33 กันนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับ แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับอ่ะก็ขอพูดถึงบั๊กที่เกิดขึ้นในเกมกันก่อนเลยนะครับ ก็ตอนแรกนะครับก็นี่เลยนะครับ baseball drop buff นะครับ ก็คือเจ้ามันจะมีลูกเบสบอลมาให้เราตีตามด่านนะครับ มันก็จะสุ่มเกิดเนาะว่าด่านนี้เป็นด่านนี้เกิดด่านนั้นเกิดด่านนั้นเกิดนะครับ ก็ feel เหมือนกล่องของขวัญกับไข่นะครับ ในช่วงอีเวนต์ Easter egg เนาะกับคริสต์มาสนะครับอ่ะถ้าจำไม่ผิดเนาะถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะฮะอ่ะตรงนี้ก็เขา buff เรื่องของที่ได้จากมันด้วยกันด้วยนะครับอ่ะติดอะไรเนี่ย อันนี้ก็ขอพูดถึงมินิอัปเดตก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็นี่นะครับ add dungeon countdown cooldown reset code นะครับ ก็คือในอัปเดตตอนต้นนะครับอ่ะดันเนี่ย bug นะครับ ดัน bug เลยนะครับ ก็คือเวลาเราลงดันเราจะได้ของที่ drop จากห้องบอสเยอะมากๆนะครับอ่ะก็ใครดูในไลฟ์จะเห็นนะครับ ว่าพี่ทีม drop คูณประมาณ100กว่าเนี่ยได้กล่องหนึ่งประมาณ 35,000 re token นะครับ ไม่ได้โม้นะครับ ไปดูกันได้นะครับ ในไลฟ์ของเมื่อวานเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็โค้ดนะครับจะมีโค้ดหนึ่งนะครับ ก็คือโค้ดนี้นะครับนี่ Dungeon Refuge นะครับ สิ่งที่เราจะได้เดี๋ยวพี่ขอขายเป็นเหรียญตัวนี้ไปก่อนอ่ะลดไปก่อนนะครับอ่ะสิ่งที่เราจะได้ก็คือเหรียญดันทองกับการ reset เวลานี่เองนะครับอ่ะนี่เลยนะนี่นะครับเห็นไหมเวลาเราก็จะ reset เลยนะครับ อันนี้ก็อย่าลืมไปใช้กันนะครับ Dungeon Refuge เนาะอ่ะในเซิร์ฟ3.0.4 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับอ่ะก็ 3.0.5 ไม่รู้จะแก้อะไรนะครับอ๋อน่าจะเพิ่มเป็น quest New Year Upgrade มาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันอีกทีเนาะนี่นะครับ มาเอามันอัปเดตดอกกันนะครับ ใน 33เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ New Limited Island อ่ะ Summer Island หรือ Island ก็แล้วแต่คนอ่านนะครับ ก็คือโลกนี้นะครับ โลกที่จำกัดเวลานั่นเองนะครับอ่ะนี่เลย อันนี้ก็จะเหมือน Spooky Island กับน่าจะมี Spooky อันเดียวนี่ใช่ไหมอ่ะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะโอเคนะครับ ตัวนี้ก็เขาจะบอกนะครับว่าในโลกนี้มีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ This island will only be อันนี้ครับ available for this update ก็คือเจ้าเกาะนี้นะครับ หรือว่าโลกนี้เนี่ยจะมีเฉพาะอีเวนต์อัปเดต 33 เท่านั้นนะครับ พอ 34 ก็น่าจะถูกเอาออกไปเนาะนี่นะครับ you can only use fighter from this island on the island นะฮะอ่ะก็แสดงว่า fighter ในโลกนี้จะสามารถ fighter ในโลกนี้คืออะไรวะการใช้ fighter ในโลกนี้จะใช้ได้แค่ในโลกนี้เท่านั้นนะครับอ่ะเผื่องงเนาะก็ตัวละครที่เราสามารถใช้ได้ก็คือต้องมาสุ่มจากในนี้นะครับ เวลาเราเข้ามาโลกนี้ในครั้งแรกเนี่ยมันก็จะเป็นการให้เราเลือกเนาะว่าระหว่างตัว common อ่ะมันจะมีตัว common ตัวนี้นะครับ จะเป็น zero one อ่ะในเกมมันชื่อ zero one เนาะกับไอตัวแรกตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะอ่ะโอเคมันก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกซ้ายหรือขวานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของผู้เล่นใหม่เนาะเพราะว่าผู้เล่นใหม่สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวละครที่เราได้มาเนี่ยเวลเริ่มต้นที่ 150 นั่นเองนะครับ ก็ โคตรเยอะนะครับ ใครที่เพิ่งเล่นก็ <laughs> ยิ้มหวานนะครับ ยิ้มหวานเลยนะฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้เนาะ อ่ะนี่นะครับ after this update the fighter will be unlocked นะครับ to use anywhere everywhere ครับ anywhere นะครับ ก็คือเราจะสามารถใช้ fighter นี้ได้ทุกที่นะครับ ตอนที่อัปเดตนี่ก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะสามารถใช้ fighter ในโลกข้างนอกได้หรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าเขาแก้หรือว่าปรับอะไรมาหรือเปล่านะ แต่ก่อนหน้านี้เหมือนจะใส่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนเดี๋ยวพาไปดูนะครับสักครู่นะปึ๊บ ลองวับไปโลกข้างนอกนะครับถ้าแสดงว่าใช้ไม่ได้นะยังใช้ได้นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ก็ไม่รู้ว่านั้นแก้อะไรหรือเปล่านะครับ มันพิมพ์มาทำไมก็ไม่รู้นะฮะ โอเคนะครับ มาดูหัวข้อต่อไปนะครับ ก็อยู่ไหนวะ นี่นะครับ <laughs> ตอนนี้นี่ว่า12 limited limited นะฮะลิ้นพันแล้วนะครับ fighter นะครับบวก unlimited divide นะครับอ่ะ base stat of rare limited unit ROP นะครับก็คือlevel base เริ่มต้นเนี่ยจะ OP ก็คือเก่งนั่นเองนะครับแบบ over power อะไรอย่างนี้นะครับ จะเก่งกว่าตัวปกติทั่วไปนั่นเองนะครับสำหรับตัว fighter เนาะ Limited fighter cannot be fused other fighter until update 3 34นะฮะใช่34หรือเปล่าวะ โอเคนะครับ fighter จะไม่สามารถอัพเลเวลได้นะครับจนกว่าอัปเดต34นั่นเองนะครับก็คือ fighter ในโลกนี้จะไม่สามารถอัพเลเวลได้นั่นเองนะครับสำหรับสมมุติว่าเราต้องการจะอัพเวลตัวละครอ่ะมีพี่ได้ตัวนี้มาก็จะไม่สามารถใช้ตัวที่เป็นโลกภายนอกมาอัพเวลตัวข้างในนี้ได้นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เนาะ มันละเอียดเยอะไปหน่อยนะครับ level cap นะครับปลด max level มาที่ 365 แล้วนะครับ แล้วก็นี่นะครับ 12 new limited passive นะครับก็คือ passive ใหม่ในโลกนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือมันจะมีหินให้เรารีนะครับ ในแต่ละตัวเนาะอ่ะนี่เห็นไหม ก็จะใช้หินแบบนี้ตามจำนวนตามลำดับตัวละครที่เราต้องการจะดีนะครับอ่ะตามปกติเลยเนาะแล้วก็Robux reroll ก็คือ reroll token ในโลกนี้จะแยกกับโลกข้างนอกนั่นเองนะครับอ่ะเราจะไม่สามารถใช้เจ้า passive token ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวนะแต่มันจำกัดที่ 25,000แล้ววะ โอเคนะครับเดี๋ยวพี่ค่อยไปหาหัวข้อย่อยให้ฟังนะเมื่อกี้กดผิดนะครับ New Loot Machine in Summer Island นะครับเดี๋ยวขออธิบายตัวนี้นิดนึงนะครับอ่ะก็หัวข้อย่อยมันก็คือ Loot item in your inventory นะครับ by playing a mini game นะครับก็คือ เราจะสามารถเอาโทเค็นพวกนี้นะครับ มาใส่ในตู้นี้ได้นะครับ ตู้นี้ได้อาศัยเท่าไหร่ก็น่าจะได้เลยนะอ่ะเวลาเราเปิดเนี่ยมันก็จะให้ของเรานะครับ ก็คือสมมุติว่าเราลงเป็น reroll token นะครับ ในพวกนี้เนี่ยมันก็จะสุ่มนะครับเป็น reroll token ที่เราใส่ไปนั่นแหละก็จะมีจำนวนที่เท่ากับ reroll token ที่เราใส่ไปกับ reroll token ที่เรา ไม่ได้ใส่ไปนะครับ ก็สมมุติว่าเราใส่ไปสัก500นะครับ อาจจะมีเป็น1,000ขึ้นมาด้วยนะครับ อาจจะมี2,000มาด้วยเนาะแล้วก็ เรื่องของเจ้าระเบิดนะครับ จะมีระเบิดลูกหนึ่งนะครับ นี่มันจะมีบอกในนี้ด้วยนะขี้เกียจอ่านนะครับช่างแม่งนะฮะแล้วก็ใครที่เล่นไปแล้วนะครับ จะต้องใช้ Robux เล่นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ดู machine นะครับดู machine นะก็หมดประชดกันนิดหน่อยนะครับ ต่อมานะครับ Baseball Spawn allow The map with OP loot นะครับก็คือของที่ได้จากเบสบอลเนี่ยคือดีนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหนนะ อยู่ Ninja Village นะครับ Ninja Village แรกๆนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีตังค์ skip ให้เนาะ19 Robux นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เรามาดูหัวข้อต่อไปนะครับ Nerf Dungeon Drop นะครับ ตอนแรกเนี่ยมัน bug มาอย่างที่พี่บอกเลยนะครับ ที่ให้ใส่โค้ดเนาะ ก็ตอนนี้ก็ nerf เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับสมดุลเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาดูกันที่ bug fix ตรงนี้นะครับ Summer Unit can no longer in be อะไรนะ incubated นะฮะ ก็คือตอนแรกเนี่ย unit หรือว่า fighter ในโลกของ Summer เนี่ยสามารถยัดตู้เลเวลได้นั่นเองนะครับ แล้วก็แม่งก็ไประเบิดในด่านเนี่ยคือฟาร์มได้แบบเละเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ fix dungeon drop นะครับ ก็คือเหมือนจะแก้ drop นะครับพี่ข้ามตัวนี้ไปนี่ว่าขออภัยด้วยนะครับ ก็คือแก้ของ drop จาก dungeon dungeon อะไรวะ dungeon นะฮะโอ้ลิ้นพันหมดแล้ว ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ fix issue with summer passive reroll นะครับ ก็คือแก้เรื่องการ reroll passive ในโลกของ summer นะครับ แล้วมัน bug นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ add item cap to passive token บวก illusionist token นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู นี่นะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ นี่ก็แก้แล้วนะครับสำหรับ illusionist token นะครับticket ไม่ใช่ token เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันเขียนว่า token หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวนี้เขียน token แต่นี้เขียนเป็น ticket อ่ะ โอเคแสดงว่าอันนี้พี่ไม่ผิดนะครับ ก็คือตอนแรกนะครับที่เขาแก้มาตัวเนี้ยจะเป็น11,000นะครับ10,000เนาะตอนนี้เป็น25,000แล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ นี่เลยนะครับ fix bash ball นะฮะ give zero loot if you have drop 0 zero อ่ะ zero drop multiplier นะครับ ก็คือเวลาเรามี drop คูณศูนย์เนี่ยก็จะได้ของศูนย์นะครับ อันนี้มันแก้เนาะ โอเคนะครับแต่ถ้าเราติดลบยังได้ลบเท่าเดิมนะครับก็คือไม่ได้ของเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็โค้ดสำหรับอัปเดตนี้นะครับ ก็คือ Summer Event นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพิมพ์ในนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ พี่ขี้เกียจไปก๊อปวางมาเนาะ Summer นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ Summer แล้วก็ Event นะครับ Event พิมพ์ใหญ่กันเนาะตัว E นะครับ EVENT นะครับ นี่นะครับเป็นไหมที่ใส่โค้ดไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะได้ในโค้ดก็คือเป็นหินด่านใหม่นะครับ หินของ โลก summer นะครับ แล้วก็ reroll token ของโลก summer นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับอัปเดตนี้พี่มองว่า เป็นโคตรน่าเบื่อเลยนะครับ แต่ว่ามีดีวายใหม่เข้ามาก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสรุปอัปเดตก็ยาวนิดนึงนะครับ ก็ ลงรายละเอียดไปเยอะเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับใครที่นับพี่เขาพูดคำว่าก้อนในแบบในคลิปนี้ได้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ทีนะครับไม่รู้ว่าพูดก้อไปกี่ครั้งเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ